ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงมากล้นบารมีสามราศี มองเห็นเส้นทางรวย สิ้นปีหกหก ชีวิตนี้รวยแล้ว หมดหนี้สิน จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมีน ดวงชะตาฟ้าลิขิตให้รวยแล้ว เพราะหน้าที่การงานของคุณประสบความสำเร็จทั้งงานเก่างานใหม่ที่คุณได้รับผิดชอบอยู่นั้น ทยอยสำเร็จไปเรื่อยๆ หากใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะกลับมายิ้มหน้าบานได้อีกครั้ง เพราะช่วงนี้การค้าการขายเกิดความคล่องตัวดี มีโอกาสที่จะไปได้ไกลกว่าเดิมส่วนการเงิน การเงินช่วงนี้มีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ทั้งงานหลักและงานเสริม คุณสามารถทำมันได้อย่างเต็มที่ ทำให้มีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ชีวิตหลังจากนี้จะสุขสบายแล้ว ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่ อุปสรรคปัญหาทั้งหลาย ทำให้คุณรักใคร่กันมากยิ่งขึ้น ส่วนคนโสดอาจจะต้องโสดต่อไป อันดับสอง ชาวราศีมังกร การงานกั้นใจสู้ เพราะอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เคยมีกำลังจะหมดสิ้น สุดท้ายนี้จะมีแต่ความโชคดีมาเยือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาทำให้การค้าการขายรุ่งโรจน์ หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็ขึ้น เป็นเงินเป็นทองไปหมด ส่วนการเงินมีเกณฑ์ที่รายจ่ายจะลดน้อยลง ส่วนรายรับมีเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ช่วงนี้การเงินจะสะพัดมากยิ่งขึ้น ส่วนความรักนั้น คนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์ยังรักมั่นกันดี ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว สาม ชาวราศีพิจิก ดวงการงานในช่วงปลายเดือนนี้จะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่เกินความสามารถของคุณ คุณสามารถทำมันได้อย่างเต็มที่ สามารถขยับขยายโครงการหรือธุรกิจต่างๆ ซึ่งคุณจะทำมันได้สำเร็จ สร้างชื่อเสียงเงินทองเป็นอย่างดี ส่วนการเงินช่วงนี้โดดเด่นมาก จะมีเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง ทั้งทางหลัก ทางเสริม หรือด้านโชคลาภลอย ก็มีเข้ามาเช่นเดียวกัน โอกาสรับทรัพย์มีเข้ามามากล้น ด้านความรักนั้น คนมีคู่ ยิ่งนานวัน ยิ่งรักกันมากขึ้น ส่วนคนโสด มีเกณฑ์สมหวังในรัก หากรักใครชอบใคร ลองเปิดใจดูไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ